สำหรับครู Yha นะครับ เป็นครูประจำชั้นที่ใจดีที่สุดของผมคนหนึ่งในชีวิตเลย ก็ครูใจดีมากครับ แบบพูดกับเด็กได้ทุกเรื่อง รู้ว่าเด็กมีปัญหาก็พยายามเข้ามาคุย เข้ามาให้ความช่วยเหลือครู ใจบุญนะทุกอย่างครับ
ก็ครู Yha นะครับ ก็เป็นคนที่ชอบพูดอ้อมๆนะครับ แล้วเขาก็ชอบมีประโยคคำขอร้องที่หลายคนยากที่จะปฏิเสธนะครับ ก็คือว่าจะเริ่มต้นด้วย ขอบคุณมากนะคะนักเรียนที่นักเรียนช่วยจุดๆๆให้ครู แล้วถ้าคุณเป็นคนที่โดนขอร้องคุณจะทำยังไงล่ะครับ ก็สำหรับห้องม .ห้า ทับสองผมก็มีของจะฝากให้ครูนะครับ ครูรับส้มตำนะ
คุณครู Yha นะครับ ก็เป็นครูที่มีความเอาใจใส่ต่อนักเรียนมากนะครับ คุณครูก็มักจะโทรตามเด็กที่มาสายครับ หรือไม่ก็ตอนเลิกเรียนก็ จะคอยสอดส่องตามร้านเกมหรือไม่ก็ ร้านข้าวมันไก่ครับ
โดยเฉพาะร้านเกม
อย่าแต่งงานแล้วอย่าเลิกขี้ลืมเลยนะครู แบบส่งงานหายหมดเกลี้ยงอย่างเงี้ยครับ มาโรงเรียนก็ลืมเอาโทรศัพท์มาให้คนวิ่งกลับไปเอา สุดท้ายครูอย่าลืมดูแลแฟนครูดีๆนะครับ
วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน